ตอนนี้นะครับใน map Sonic Speed Simulator นะครับได้เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะเปิดเล่นฟรีนะครับก่อนหน้านี้คือจะเป็นเหมือน Pre Alpha นะฮะคือต้องเสีย 50 Robux เพื่อเข้าไปเล่นนะครับซึ่งเราเคลียร์ไปหมดแล้วตอนนั้น คราวนี้เปิดให้เล่นฟรีทุกอย่างเริ่มใหม่หมดเลยนะฮะพอออกจาก demo ออกจาก Alpha ปุ๊บตอนนี้มี Game Pass มานะครับวันนี้เราจะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งมาดูกันว่า Game Pass มีอะไรบ้างนะฮะสำหรับเกมนี้ อัปเดตมาใหม่ เริ่มใหม่หมดเลยนะฮะสัตว์เลี้ยงเขาแถมตัวนี้มาให้สำหรับคนที่เล่นตอน Pre Alpha นะฮะเป็นเจ้านักเคิลนะครับซึ่งบวก XP 35 บวกวงแหวน 15 นะครับเขาแถมมาให้สำหรับคนที่เล่นก่อนหน้านี้นะฮะส่วนอย่างอื่นคือเริ่มใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็มี Game Pass เข้ามามีใส่สัตว์เลี้ยงได้ 2 ช่องนะครับเพิ่มได้อีก 2 ตัวจัดมาเลยมี boost ด้วยเหรอ Unlimited Level นะฮะคือเราสามารถอัปเกรดเลเวลได้เรื่อยๆไม่จำกัดนะครับไม่ต้องรอ Rebirth Sonic บวกกับ Robux แล้วก็คูณ2 Rebirth นะครับ 1,300 เลยนะ 1,400 เลยแหละแล้วก็คูณ2เลเวลนะครับเรียกว่าราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ boost อันนี้คือแม่เหล็กอ๋อเก็บวงแหวนได้ง่ายขึ้นใช่ไหมเอาไม่ได้เป็น Game Pass หรอเป็น boost 149 Robux วงแหวนคูณ3เท่า XP คูณ3เท่าทุกอย่างใช้ได้แค่30นาทีนะครับ149 Robux เรียกได้ว่าราคาสูงพอสมควรเลย มาลองดู <laughs> ว่า Game Pass ทั้งหมดรวมกับพลังของโซนิกแล้วเราจะเร็วได้ถึงไหนนะฮะวงแหวน216สัตว์เลี้ยงเดิมที่รวมไว้ก็หายหมดเลยนะฮะเริ่มใหม่อยู่ดีสวัสดีเพื่อนชาร์จไป <laughs> เหมือนไม่ไปเลยโอเคเก็บมาเก็บมาอ่ะสัตว์เลี้ยงมาก่อนตู้ตรงนี้เอ้ยนี่อะไรเนี่ยอ๋อซื้อหมวกโซนิกได้ด้วยเหรอโอ้โหหมวกโซนิก249 Robux คือเหมือนเป็นเครื่องแต่งกายใช้ในเกมหรือว่ายังไงอยู่ไหนเนี่ยหมวกโซนิกไหนล่ะไหนหมวกโซนิกอ๋อเป็นอวตารหรือเปล่าคือต้องไปใส่นอกเกมไม่น่ารีบซื้อเลยโอเคตู้สัตว์เลี้ยงอยู่ไหนตู้หายไปไหนอะทำไมเหลือตู้เดียวโอเคกรีนตัวสีเขียวมาตัวหนึ่งเริ่มแรกต้องพยายามเก็บเหรียญเยอะๆก่อนนะฮะแล้วก็เอามาอ๋อตู้อยู่อย่างนี้นี่เขาเปลี่ยนที่วางเก็บเหรียญเยอะๆก่อนสะสมเหรียญแล้วก็รอ rebirth ตอนที่สัตว์เลี้ยงเยอะแล้วไม่อย่างนั้นมันจะช้าต้องวางแผนก่อนมาถึงนี้แล้วตรงนี้ใช้เท่าไหร่ 4,000 แม่เหล็กโอเคอยู่นะนี่คือคูณ3วงแหวนแล้วนะฮะโอ้โหก็ได้อยู่นะระยะการเก็บใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ผมน่าจะยังไปโซนนู้นไม่ได้นะ เพราะว่าเลเวลไม่ใช่เลเวล rebirth โซนต่อไปต้อง rebirth ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด Sandy Hill เอาเหรียญมาก่อน World 3 1 rebirth นะครับ โซนต่อไป ยังไปไม่ได้ต้อง rebirth ก่อน จริงๆ น่าจะ rebirth ได้แล้ว แต่ว่าเก็บก่อนฮะ ฟาร์มก่อน เอ๊ะ Sonic อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ใช่ Sonic อยู่ตรงนี้ skin Sonic มา ถึงด้วย นี่เป็นไง เลอกระโดดไม่ทัน เลเวล 71 แล้ว <laughs> เลเวลไปเร็วมาก โอเค 4,500 ไปซื้ออันนี้ก่อน เอ้ย ตู้นี้ สรุปมันคืออะไร มันมีหีบสมบัติด้วย เก็บได้หรือเปล่า เหมือนเป็นตู้เซฟนะฮะ อันนี้คืออะไร อ๋อ reward ได้มา 1,500 6 ชั่วโมง เก็บได้ทีหนึ่ง ในวงแหวนฮะ เอ๊ะ ทางเข้าอยู่ไหนนะ ตรงที่มีตู้อยู่นี้ มา เย้ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงตู้นี้ 25 บวก 5 นะฮะ เราใส่ได้กี่ตัวนะ ตอนแรกใส่ได้ 3 ตัวหรือเปล่า บวกมาอีก 2 ก็เป็น 5 ตัว อ่ะ ผมว่า rebirth เลยดีกว่าตอนนี้ ไป rebirth วิ่งอืดๆไป โอ้ แต่ว่าวงแหวน 17,000 ฮะ โอ้โห โซนนี้ไม่ต้องซื้อแล้ว ไปซื้อโซนนู้นดีกว่า ไปไปไปเรามีคูณ 3 อยู่ ใช้ให้คุ้ม ตู้นี้เท่าไหร่ 900 1,000จำได้ว่ามันมีตู้ข้างบนอยู่ ตู้ที่ต้องกระโดดขึ้นไปข้างบน อ๋อ ตรงนี้ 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 ใช่ใช่ใช่มันมีที่เด้ง มันมี อ้าว ไม่ใช่ <laughs> นู่นไง ใช่ไหมข้างบน ขึ้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ จำได้ว่ามันมีที่เด้งขึ้นไป นี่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  เบรกเบรกก่อน เบรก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  ตัวนี้เท่าไหร่ 2,500อ่ะ ตู้นู้นดีกว่าครับ นี่คืออะไรเนี่ย อีกตู้หนึ่งเหรอ โอเค 1,200โอ้ โซนนู้นดีกว่าครับ ไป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 โซนนู้นเลย ไปเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วก็ rebirth ก่อนที่คูณ 3 จะหมด ผมงงทางเนี่ย ทางมันเหมือนกัน World 2อยู่นู้น เอ๊ะ บัตร อ๋อ นี่ไง Sonic Sonic หรือ Tails จริงๆ Tails จะอยู่หลัง Sonic ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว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 เพื่อความเท่ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเก็บก่อน ไปทางไหนเนี่ย ไปยังไง ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ ต้องเลี้ยว เย้ Tails มาเลยนาย ฮ่าฮะ โอ้โห อย่างเท่ บินได้แล้ว Tails บินเลยนั่นแหละ ไปกัน ไปโซนใหม่กัน ต่อไปไปตามหา Sonic แล้วก็ดูว่าเราจะ speed ได้เร็วแค่ไหนนะฮะ ในเมื่อเรา unlimit level จำได้ว่ามีนะโซนนี้ข้างบน นี่นี่นี่ใช่ไหมเด้งมาตรงนี้ อือฮึ อือฮึ ตัวนี้เท่าไหร่ 8,000 อันนี้คือไปไหน กลับไปที่เดิม โอเคครับ นี่แหละ เปิดมา เอฟเฟกต์อีกแล้ว ขอสัตว์เลี้ยง อ๋อ ตู้นี้ไม่มีสัตว์เลี้ยง มีแต่เอฟเฟกต์ อันเดิมก็ดีอยู่แล้ว โอ้เปลืองตังค์ เปิดไปต้องเยอะ ไปเปิดตู้เดิม ตู้ 4,000 แล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยงดีๆ ไม่เอา XP สัตว์เลี้ยง โอ้ยไม่ได้เลย เลเวล 150 rebirth ได้ โซนสุดท้ายต้องใช้กี่ rebirth ถ้าจำไม่ผิด 5 rebirth เราได้มา 4 แล้ว อีกแค่ rebirth อีกครั้งเดียว ก็หมดแล้วฮะ ตอนเล่นก่อนหน้านี้ไม่มีแม่เหล็กนี่คือเล่นยากมาก เพราะว่าเก็บยาก พอมีแม่เหล็กช่วยได้เยอะเลย อีกหนึ่งเลเวล เย้ rebirth ไป รวมเอฟเฟกต์อันนี้ EVO ได้นะครับ EVO จากอันนี้ดีกว่า 480บวก14 นะฮะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงยังไม่มีตัวไหน EVO ได้แต่ว่าแสดงว่านักเคิลนี่คือดีที่สุดแล้ว Chaos อ๋อ ระดับ Chaos พวกนี้ Common ออกไป Common ไม่ใช้แล้ว Common Epic Epic โอเค Epic ใช้ เรา rebirth สักหน่อยแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น ต่อไปต้องการเลเวล 200 แล้วก็ตรงนี้ เย่ Snow Valley อ้าว ตรงนี้ก็มีตู้สัตว์เลี้ยง โอ้โห 40,000 เลยเหรอ โอ้โห นี่แหละอ่ะฮะ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ 4,700 คูณ XP เราต้องการเลเวล 200 200 แล้ว rebirth โอเค ซื้อสัตว์เลี้ยง 40,000 ขอสัตว์เลี้ยงครับ โอ้ยไม่เอา ไม่เอาเอฟเฟกต์ นี่ Crimson มีสีเขียวด้วยอันหนึ่งข้างล่าง Crimson อีกแล้ว2ตัว เป็น rare XP โอ้โห rare ของตู้นี้นะครับ สู้ Epic ตู้ก่อนหน้าไม่ได้ Epic ตู้ก่อนหน้าบวก 25 บวก 5 อันนี้คือเลเวลยังไม่ได้อัพนะ ส่วน rare นี่คือ 20 กับ 2 นะครับ สู้ไม่ได้เลย ไปเปิดตู้นู้นดีกว่า อ่ะ rebirth มาจากทางนี้ ถึงว่าล่ะทำไมคนมี skin Sonic กันเยอะเลย อยู่ในโซนแรกนี่เองฮะ ต้องกระโดดมาตรงนี้ นี่ แล้วก็มาด้านนี้ ถอยถอยถอย เฮ้ย Tails ทำไมไม่เดิน ก็ เอ๊ะได้แล้ว โอ้โห Sonic มาแล้ว นะ Sonic มา ระดับ Legendary เลยเนี่ย ผมว่าเราไปเปิดสัตว์เลี้ยงตู้นู้นดีกว่านะฮะ โซน2 Sonic มีเสียงฝีเท้าด้วยนะครับเวลาวิ่ง Tails เขาบินได้ไม่มีเสียงเท้า ไป โห เปิดได้แต่เอฟเฟกต์ครับ สัตว์เลี้ยงที่อีโวได้ได้แค่ตัวเดียว แต่น่าจะช่วยได้เยอะอยู่ โอเค 243 นะฮะ 217 เหมือนกับ Sonic จะวิ่งเร็วกว่า Tails นะ เคลื่อนที่เร็วกว่า ตอน Tails ไม่เร็วขนาดนี้นะฮะ แต่ Tails บินได้ไม่มีเสียงเท้า โอ้โห 300 กว่าแล้ว rebirth ได้แล้วนะฮะ แต่ <laughs> มันเร็วเกินไปไหม ต้องการที่กว้างกว่านี้ครับ พื้นที่วิ่งแคบไป เลเวลผมสูงสุดเลยนะฮะตอนนี้ แต่ว่าจำนวน9เนี่ย ที่1เขาไป 140,000 คือถ้าเกิดรวมจากของเก่าเนี่ยก็น่าจะถึงนะ เพราะว่าของเก่าก็เล่นนานเหมือนกัน แต่เลเวลสูงสุดเลยฮะ 300 กว่า วิ่งไป นี่ถ้าเกิดไม่มีแม่เหล็กนี่เก็บยากมากเลยนะฮะ ยิ่งความเร็วระดับนี้ กะยากมาก 417 แล้ว โอ้โห โอ้โห แป๊บเดียวเกลี้ยงหมดเลยฮะ กวาดเรียบ Sonic กวาดเรียบ spawn ไม่ทัน เลเวล500เลเวล500ได้แน่นอน500แล้ว501แล้วฮะ โอ้โห เลเวล501โอ้โห ดูไม่ทัน <laughs> มันเร็วมาก โอเคครับ นี่คือ Sonic Speed Simulator นะฮะ กลับมาเล่นอีกรอบนึงนะครับ หลังจากที่เปิดอย่างเป็นทางการนะฮะ เดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะมีอัปเดตอะไรใหม่หรือเปล่านะครับเสาร์อาทิตย์นี้ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ